ครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้หนุ่มบึงกาฬจะพาท่านผู้ชมลมน้ำโขงนะครับ มาดู เสาแคนนะครับ เสาแคนเต้าแคนสะพานในลำน้ำโขงนะครับ ท่านผู้ชม นี่เลยครับท่านผู้ชมดูตัวอย่างก่อนนะ อันนี้จะเป็นเสาแคนนะครับ และเต้าเต้าอะไรก็มีเรียบร้อยแล้วนะ จะเป็นสีแดงครับท่านผู้ชมครับ ติดสีแดงเลย เต้าแคนนะก็ตัวเป่าแคนนั่นแหละนะครับ เราจะพาท่านผู้ชมไปดูตัวสะพานด้วยนะครับ วันนี้ก็ จวนเจียนจะเรียบร้อยแล้วแล้วนะครับสำหรับสะพานไทยลาวแห่งที่ห้า บึงกาฬบริคำไซนะครับ ถ้ามองไกลๆอย่างนี้เลยครับ ท่านผู้ชมสีแดงเมื่อกี้นะ จะเป็นเต้านะครับ อยู่ตรงกลางเสานะครับ สวยนะครับเขาก็รื้อนั่งร้านนั่งอะไรออกหมดแล้วนะครับ เหลือแต่เครนตัวใหญ่ตัว สูงๆนั่นนะครับ ตัวเล็กๆที่ติดกับเสาก็รื้อออกหมดแล้วนะครับ แล้วก็ไอ้พวก แบบหล่อสะพานสะเพลินอะไรก็ ก็ก็ก็รื้อออกหมดแล้วนะครับ ท่านผู้ชม ไม่รื้อยังไงอีกสามสี่วันข้างหน้าก็จะ ครบสัญญานะครับ จ้าง ก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้านะครับ แต่ก็คงไม่แล้วเสร็จนะครับ น่าจะเดือนหน้านะครับ ถึงจะเสร็จนะครับ เดือนหน้าก็คงพอดีนะครับ ก็ บอกสิ้นเดือนนี้หมดสัญญาแล้วว่างี้นะครับสำหรับก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับ วันที่เท่าไหร่นะ ท่าน รัฐมนตรีคมนาคมจะมาลงนามกัน ทางฝั่งประเทศลาวนะครับ วันที่หกนะครับ เดี๋ยววันที่หกนะหนุ่มเมืองกาญจะพาท่านผู้ชมขึ้นไปดูข้างบนว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับ อันนี้ดูข้างล่างไปก่อนครับท่านผู้ชม นี่เลยนะครับ โอเคหมดแล้วนะครับสำหรับสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้า บึงกาฬบริคำไซนะครับ นี่เลยนะครับ โครงกลางเต็นท์กลางอะไรอย่างดีนะครับ บนสะพานนั่นแหละนะครับ ฝั่งทางโน้นก็มาฝั่งทางนี้ก็มา ก็เอารถอ่ะนะครับ จะเดินขึ้นอ่ะคงจะเดินขึ้นนะนะ แต่รถก็ได้นะนะฮะรถก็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 ขึ้นมาได้แล้วนะครับ ว่ารถ งานข้างบนก็เหลือแต่ขอบสะพานอย่างเดียวนะครับท่านผู้ชมและก็ราว ตัวนี้นะ อีกหนึ่งเดือนจะเสร็จไหมล่ะหนุ่มเมืองกาญตีเอาไว้ประมาณ มิถุนาน่าจะเสร็จเรียบร้อยหมดทั้งราวทั้งรั้วนะครับ ข้างบนนี่นะตรงสะพานนี่นะ เขาเขาก็ทำของเสาไข่เสามันนะครับ คนงานเยอะนะครับ เอ้าวันที่หนึ่งต้องส่งงานไหมก็ต้องส่งแล้วครับไม่ส่งก็โดนปรับแล้วนะ วันที่หนึ่งหรือที่สองก็ส่งงานแล้วครับส่งก่อนไม่เป็นไรนะครับกว่าช่างจะมาตรวจงานตรวจอะไรก็เป็นเดือนนะครับท่านผู้ชมเขาก็ วิธีหา ทางช่วยเหลือกันอยู่นะครับก็ น่าจะประมาณ เดือนหน้านะครับเสร็จอีกเดือนมิถุนายนนะงานถึงจะเรียบร้อยโอเคร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ สำหรับงาน บนตรงนี้นะ ที่อื่นก็ร้อยหมดแล้วนะครับทางขึ้นทางลงติดไฟติดอะไรโอเคนะครับ ไม่รู้ว่าทางไหนทางขึ้นนะฝั่งลาวถ้าเขามาจากทางโน้นก็ทางขึ้นเหมือนกันนะครับ <laughs> นี่เลยครับท่านผู้ชม เต้าแคนนะครับพาท่านผู้ชมผู้ชมมาดูเต้าแคนแล้วก็ตัวสะพานด้วยนะครับวันนี้ นี่เลยนะครับ ปกติจะมีแบบอยู่ตรงกลางนะตอนนี้เขาก็รื้อออกไปหมดแล้วนะครับ นี่นะ นี่ครับข้างบนเขาลาดยางนะสะพานเขาบอกว่าเขาลาดยางนะครับโน่นเลยครับท่านผู้ชม ลาดยางนะครับข้างบนรถเหลืองกำลัง บดยางกันอยู่เขาลาดตั้งแต่เช้าแล้วว่างี้นะครับ ก็เอาวันละข้างนะ วันละข้างช่วง พื้นดินนะแต่ในน้ำยังคงรอไปต่อไปนะนะ หรือยังไงก็คอยติดตามนะหนุ่มเหมือนกันจะรายงานให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน โอ้ข้างบนโน้นนะครับรถเหลืองกำลังบด ยางกันอยู่ อันนั้นจะเป็นบทฝั่งทางด้านทิศตะวันออกของตัวสะพานนะครับ แล้วพรุ่งนี้ ก็คงจะมา ฝั่งด้านทิศตะวันตกนะครับ โอ้ใช้แป๊บเดียวครับลาดยางไม่ยากไม่ยากเย็นอะไรนะครับก็มีเครื่องไม้เครื่องมือ นะครับ รถเอา รถอะไรรถลาดยางมาวางก็ลาดไปเลยนะครับเท ไอ้รถ ขนยางมาต่อยก็เทไปอันนี้ก็ลาดไปแป๊บเดียวนะครับท่านผู้ชม สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้าข้างบนลาดยางนะครับแต่ข้างล่างถนน เป็นคอสลอครับท่านผู้ชม นี่เลยครับนี่เลย ชนกันหมดแล้วนะครับสำหรับสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้าเหลือตัวนี้ตัวเดียวครับที่จะรื้อแบบเห็นเขากำลังรื้อแล้วนะ วันพรุ่งนี้น่าจะรื้อแล้วล่ะนะครับ นี่หนุ่มเมืองกาญมาถ่ายทำ วันที่ ยี่สิบเจ็ดนะครับตอนเย็นๆแต่พอมีแสงแดดหน่อยก็เลยสะพานก็โอเคครับเห็นชัดอยู่เหมือนกันนะครับ สวยครับเสา ล่า เสาคาด ด้วยสีแดงนะครับคือคาดด้วยเต้าแล้วนะครับเต้าแคนนะครับท่านผู้ชมสวยงามมากๆเลยนี่เลยโอเคแล้วนะลงลำน้ำโขงพวกนี้สามต้นสี่ต้นนี้โอเคแล้วสำหรับเสาหรือแบบหรืออะไรออกหมดแล้วนะครับ เหลือแต่แคนตัวสูงๆนั่นแหละ ก็รื้อเมื่อไหร่ก็คง ให้งานในตัวสะพานเขาเสร็จก่อนนั่นแหละ มันต้องเสียเวลาไปทำอย่างอื่นนะทำตัวสะพานก่อนนะครับไม่อย่างนั้นโดนปรับนะ <laughs> วันนั้นหลายตังค์ด้วยนะโดนปรับทางงานไม่เสร็จตามสัญญานะครับ เขากำลังทำเขากำลังรื้อกันอยู่นะตัวนี้ พรุ่งนี้คงหมดอ่ะนะคงออกหมดเลย อ่ะก็ติดตามไปเรื่อยๆนะครับ วันที่หกหนุ่มเมืองกาญจน์ยังไงก็ต้องขอขึ้นไปข้างบนด้วยล่ะยังไงนะครับจะไปดู ข้างบนจะเป็นยังไงจะสวยงามขนาดไหนนะครับเสาเสา จะเลยเข้าไปฝั่งของประเทศลาวด้วยนะครับคงไม่เป็นไรนะ ตรงกลางคนได้ได้คนละ ตรงนี้ครับตรงกลางตรงนี้เลยนะครับตรงกลางของฝั่ง ของตรงเอ่อของสะพานนะครับ ตรงกลางตรงซ้ายมือตรงนี้ครับนี่เลยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะครับตรงกลางลายคนละสองเสาฝั่งไทยก็สองเสาฝั่งลาวก็ได้สองเสานะครับ เอาคอยติดตามนะครับ คลิปหน้า คงได้เห็นข้างบนนะครับข้างบนจะสวยงามขนาดไหนหนอ อยากจะดูจริงๆนะครับ ยังไงยังไงก็ต้องขึ้นไปดูให้ได้ วันที่หกนี่นะ ก็ถ้าใครอยากจะมาดูสะพานก็มาต้อนรับท่าน ท่านรัฐมนตรีนะครับกระทรวง คมนาคมนะครับท่านจะมาสะพานตรงนี้แหละครับวันที่หกนะ หก มิถุนายนนี้นะครับท่านผู้ชมครับ